มิดฟิลลงมาแล้ว มา ลงมาลงมาลงมา
โอ๊ยนี่พามาที่ไหนเนี่ย
ใช่ที่หลักหรือเปล่า
โอ้ยตลกละ นี่มิดฟิลมีกิจกรรมมาให้ทำปะตามมา
อะไรอ่ะ
เออมาก่อน มาเร็วมาเร็วมาเร็วนี่นี่
นี่พามาทำอะไรเนี่ย
ก็ช่วงนี้มิดฟิลดวงไม่ค่อยดีไม่ใช่หรอ
ก็เลยพามาศาลเจ้าแม่กวนอิมไง
มาเข้ามา
อุ้ยแมวมึง
แมวไปตรงนั้นกันมาหรือยังอ่ะ
ยังอ่ะไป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 ด้วยกันเลยมา
เฮ้ยสงสัยเขาปิดปรับปรุง
อ้าวทำไงอ่ะ
งั้นเราไปห้องสมุดแทนไหม
เฮ้ยที่นี่มีห้องสมุดด้วยเหรอ
อยากไปอยากไป
เราไปกันไหม
ไปกันเลย
ข้างหลังเขาทำอะไรกันอ่ะฟิว
อ๋อที่เขาทำกันก็คือจะเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม Christmas Workshop ที่กาดบะป๊าวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ตั้งแต่ สิบ โมงถึงเที่ยง ก็คือทุกคนเนี่ยจะมาช่วยกันทำของตกแต่งคริสต์มาสที่เกี่ยวข้องกับคริสต์มาสทุกอย่างเลย มาร่วมกันได้นะทุกคน
เฮ้ยทำไมมีเตาอบอยู่ในห้องสมุดด้วยอ่ะ
ก็ห้องสมุดมีชีวิตไง กิจกรรมการเรียนรู้ใหม่ ทำได้ทั้งอาหารคาว ของหวาน แล้วก็สิ่งประดิษฐ์ด้วยนะ
ใครอยากลองกดจุดและนวดฝ่าเท้า
ก็มาใช้ที่นี่ได้เลยนะ
มีฟรี Wi-Fi ด้วยนะ
โรงเรียนปิสไลยวิทยาลัย
ร่วมกับ
ห้องสมุดประชาชนอำเภอเมืองเชียงใหม่
ที่ไม่ใช่แค่ห้องสมุดธรรมดานะคะ แต่เป็นห้องสมุดที่มีชีวิต อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะทุกคน
บ๊ายบาย